สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างของระบบ Food Order System นะครับหรือว่าระบบสั่งอาหารเบื้องต้นนะครับ ในตัวอย่างนี้ครับก็จะเป็น DFD Level 1 นะครับหลังจากที่ในคลิปที่ผ่านมาเรามีการทำความรู้จักกับ DFD Level 0 ซึ่งการเขียน DFD Level 0 ก็จะมีเพียงแค่ process หลักนะครับก็คือ Food Order System แล้วก็ประกอบไปด้วย Entity นะครับหรือว่า External Entity ผู้ที่ให้ข้อมูลหรือว่ารับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับระบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็น Customer นะครับ เป็น Supplier นะครับ เป็น Manager แล้วก็เป็น Kitchen คราวนี้ครับระบบ DFD Level 1 นะครับ ก็จะเริ่มเข้าไปแสดงกระบวนการแต่ละกระบวนการนะครับ ว่ามี process อะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง โดยที่สัญลักษณ์ของ process นะครับใน DFD นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้นะครับ process แรกนะครับที่จะเริ่มทำงานก็คือนะครับ ลูกค้าหรือว่า customer นะครับ entity customer นั้นทำการ order เข้ามานะครับ process order food ก็ทำการประมวลผล order นะครับว่า order นั้นนะครับ order ที่รับเข้ามานั้นจะทำอะไรต่อบ้างนะครับ ก็คือจะส่ง order นั้นไปยังห้องครัว หรือว่าทำการปรุงอาหารตาม order ที่สั่งมานะครับ แล้วก็ทำการเก็บออเดอร์นะครับลงในฐานข้อมูลนะครับ database order นั่นเอง หรือว่าเก็บข้อมูลลงใน table order นะครับ ซึ่ง table order ครับก็ยังมีการให้ข้อมูลหรือว่า output ไปยังการ generate report หรือว่าการทำรายงานออกมาใน process ที่ 2 นะครับ โดยที่รายงานที่ทำออกมาแล้วก็จะส่งรายงานไปให้กับ Manager หรือว่าผู้จัดการร้านนะครับ ผู้จัดการร้านก็ทำการดูรายงานนะครับ ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวกับรายการอาหาร น้ำตาลน้ำปลานะครับ เนื้อสัตว์ เนื้อหมูเป็นต้น ถ้า report ที่ได้รับนะครับ ส่วนไหนที่ขาดไป Manager ก็ทำการ Inventory Order หรือว่าสั่ง order เพิ่มนะครับ ก็จะส่งข้อมูลไปยัง Process Order Inventory นะครับ เพื่อที่จะสั่งให้ Supplier หรือว่าผู้ที่ส่งส่วนประกอบเหล่านี้มาให้กับทางร้านเพิ่มเติม ซึ่งแน่นอนครับว่า Process Order Inventory ก็ต้องมีการเก็บข้อมูลลงไปในตาราง Inventory หรือว่า Table Inventory นั่นเองนะครับ นี่ก็คือตอนนั้นครับเมื่อทำการปรุงอาหารนะครับ หรือว่าทำรายการอาหารจนครบแล้วนะครับ Process Food Order ก็จะทำการส่งบิลนะครับ เพื่อที่จะเก็บเงินกับ Customer นะครับว่า ออเดอร์ที่สั่งมานั้นมีราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราอาจจะมีการออกแบบตารางเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่ให้เก็บข้อมูลลงไปนะครับ อย่าง Data Store ของเรานะครับ หรือว่าการเก็บข้อมูลของเรา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการใช้ระบบงานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะต้องประกอบไปด้วย process อะไรบ้าง มีฐานข้อมูล หรือว่าการเก็บข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมี Table ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Table ของ Order นะครับ ก็จะทำการเก็บข้อมูลของ Order และการ Generate Report ก็สามารถที่จะนำข้อมูลจาก Order มา Generate Report รวมทั้งเกี่ยวกับ Inventory หรือว่าสินค้าคงคลังก็สามารถที่จะมีตารางในการเก็บข้อมูล รวมทั้งทำให้เราทราบถึง process การทำงาน ต่างๆเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการนำไปออกแบบพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ